สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องของวรดาทุกๆท่านนะคะ วันนี้วรดาก็มาแจ้งข่าวให้พ่อแม่พี่น้องทุกๆทุกท่านนะคะทราบ เอฟ ซี ของวรดานะคะ ที่เคารพรักทุกๆทุกท่านนะคะ วันนี้เป็นวันที่หกนะคะ เดือนหนึ่งนะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะคะ เป็นวันสุดท้ายที่วรดาจะขายของอยู่ในร้านตรงนี้นะคะ ที่ตลาดสมเกียรติจังหวัดสกลนครนะคะ และวรดาจะเก็บของโยกย้ายไปเปิดอยู่ที่บ้านนะคะ เพราะว่าตรงนี้เซ้งไปแล้วนะคะ ทุกอย่างเรียบร้อยจะเก็บของวันนี้นะคะ และที่อยู่วรดาไปอยู่ใหม่นะคะ ก็คือ น้องวันปาซอยสามนะคะ ถนนสกลกาฬสินธุ์นะคะ ออกไปหนึ่งกิโลครึ่งนะคะ อยู่ในออกไปตัวเมืองนะคะ แต่ก็เป็นความเจริญไปถึงมีร้านค้ามีอะไรเยอะแยะมากมายเลยนะคะ หาพี่กัดท่านไปคือค่ายศรีสกุลวงศ์นะคะ หน้าตชดเยื้องๆตรงข้ามนะคะ ค่ายศรีสกุลวงศ์อยู่ฝั่งนี้ อันนี้ตรงข้ามมานะคะ เข้าไปห้าร้อยเมตรนะคะ Google แล้วก็ Google ดูนะคะ ค่ายศรีสกุลวงศ์นะคะ ตรงหน้าปากซอยที่ทางเข้านะคะ จะเป็นกินนารีนะคะ กินนารีเจ็ดนะคะ เรียกว่าหนองมันป่าซอยสี่นะคะ ทางเข้านะคะ เข้าซอยสามก็ได้ แต่เข้าซอยสี่จะชัดเจนกว่านะคะ เพราะว่ามันจะมีพิกัดอยู่นะคะ แล้วก็จากตอนที่จะเข้าไปนะจะมีร้านยี่สิบบาทติดอยู่คือร้านสอเจริญพาณิชย์ อันนี้คือร้านของคุณยายนะคะ แล้วของเราจะเข้าซอยไปนิดหนึ่งนะคะ วรดาจะเก็บของวันนี้แล้วก็ นัดช่างมาลงมือทำแบบเทิบนะคะ เรียกว่าเทิบเนาะ ทำว่าห้องเล็กๆก็ว่าได้นะคะ ทำพอได้เราขายออนไลน์แล้วก็ขายของหน้าร้านจุกจิกไปด้วย เพราะว่า วางแผนไว้เผื่อหลานสาวจะเข้ามาอยู่นะคะ หลานสาวน้องไอว่าเป็นน้องสาวของน้องอองฟองหลานคนที่สี่ของวรดาเนาะ จะเข้ามาอยู่ในเมืองแต่ให้เข้าเตรียมอนุบาลก่อนนะคะ เพราะว่า ตัวเขายังเล็กอยู่เขาคุณยายเขาเป็นห่วงเขาก็เลยไม่ให้มาเนาะ ก็ให้เรียนอยู่นั้นประมาณปีหนึ่งนะคะ เข้ามาก็พอดีแหละคุณย่าวรดานี่ก็ลงตัวเรียบร้อยทุกอย่างที่เราจัดไปนะคะ ทุกอย่างเราปูทางไว้นี่ก็เพื่อลูกเพื่อหลานนะคะ การขายของของเราก็เหมือนเดิมค่ะ พวกสิ้นพวกเสื้อผ้าทุกอย่าง พวกสิ้นพวกเสื้อผ้าทุกอย่างที่เรามีก็จะคงให้ท่านเหมือนเดิมไปส่งได้เหมือนเดิม เกี่ยวบองอะไรก็มีเหมือนเดิมนะคะ ขอให้ท่านทักทายมา ท่านอยากได้อะไรก็ทักทายมานะคะ วรดาจะให้ท่านชมร้านวรดาตอนนี้ของเราก็ยังยังไม่ได้แน่นเยอะนะคะ เพราะว่าตอนนี้เราพยายามเอาออกส่วนไหนที่เราคิดว่าเราจะไม่ขายที่บ้านเราก็ผลักออกเนาะ แต่มันก็ยังมีคงเดิมที่เรายังขายอยู่ เดี๋ยววรดาจะให้ชมบรรยากาศนะคะ บรรยากาศจะได้บันทึกไว้ถึงชั่วลูกชั่วหลานให้เราได้ดูว่าเออครั้งหนึ่งวรดาผ้าคามมาอยู่ตลาดสมเกียรติใช้เวลาประมาณเกือบสิบปีนะคะ เราก็อยู่ที่นี่มีแต่ความอบอุ่นเพื่อนๆก็น่ารักทุกคนนะคะ เดี๋ยวจะพาท่านชม ตลาดแล้วก็ภายในร้านนะคะ เป็นที่ระลึกนะคะ ท่านใดเข้ามาดูแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้วรดาเพิ่มเติมแล้วก็ให้กำลังใจวรดาช่วยสนับสนุนวรดานะคะ เพราะว่าวรดาก็อยู่กับลูกๆนะคะ หาเงินเลี้ยงดูลูกๆ ช่วยกันครอบครัวด้วยกันลูกเขาก็มีหน้าที่การงานแต่ช่วยกันนะคะ เพราะว่าทุกอย่างเราก็อยู่ด้วยความเอื้ออาทรนะคะ ลูกหลานอยู่ด้วยกันนะคะ ก็ต้องหาเงินนะคะ ถ้าท่านซื้อสินค้าของวรดาท่านใดทุกๆคนที่ซื้อก็วรดากราบขอบพระคุณหมายถึงว่าท่านสนับสนุนวรดาตลอดนะคะ ขอบคุณทุกท่านถึงไม่ซื้อก็โทรมาพูดมาคุยมีไลน์กันแล้วก็ทักทายส่งดอกไม้ให้กันได้นะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เมตตาวรดาเราจะพาท่านไปชมแล้วก็จะชมบรรยากาศ อันที่แบบว่าไม่ใช่ร้านนี้นะคะ ต่อไปแต่ตอนนี้ชมอยู่ที่นี่ก่อนนะคะ เรามาชม อันนี้คือ คลิปสุดท้ายที่เราจะได้อัดอยู่ร้านวรดาผ้าคามตรงนี้นะคะ คลิปสุดท้ายให้ทูสินค้า แล้วก็เวลาวรดาเอาขึ้นไปบ้านตอนใหม่ๆก็จะอยู่ภายในห้องอัดของวรดานะคะ เพราะวรดามีห้องอัดคลิปอยู่บ้านนะคะ แล้วถ้าวรดาสร้าง ห้องขึ้นได้นะคะ เสร็จก็จะโยกย้ายลงมาก็อยู่พื้นที่เดียวกันกับบ้านนะคะ พื้นที่เดียวกันบริเวณเดียวกันนะคะ แต่ไม่แค่อยู่ในตัวบ้านเราแยกส่วนออกมาเนาะ อันนี้คือภาพนะคะ ขอให้ท่านดูท่านชมว่าการที่เราจะมาอยู่ตรงนี้ได้แต่ละอย่างไม่ใช่เป็นเรื่องธรรมดานะคะ สู้สุดๆวรดาเซ้งที่ตรงนี้มาสองแสนหกยังไม่มีอะไร พื้นไม่มี พื้นก็ไม่มีหลังคาก็ไม่มี อันนี้วรดาทำหมดนะคะ หลังคานี่ทำหมดนะคะ พื้นก็เป็นกระเบื้องแบบนี้นะคะ กระเบื้องแบบนี้ทำใหม่หมดนะคะ แต่เซ้งอ่ะไม่ได้เยอะค่ะ เพราะว่าเศรษฐกิจมันไม่ดีเนาะ คนที่จะเข้ามานี่ก็เป็นคนขาย ขายมะหมี่ใกล้กันนั่นแหละค่ะ เขาก็ไม่ค่อยมีตังค์แต่เขาก็สู้ เขาก็เซ้งที่เขาก็มาเอา เพราะว่าร้านวรดานี้จะสะดวกสบาย มีหลังคาแล้วก็มีพื้นกระเบื้องเผื่อลูกหลานเขามาเล่นมาเยี่ยม เขาก็สะดวกนะคะ อันนี้วรดาก็ต้องเก็บหมด บ่ายวันนี้เราจะเอาลูกน้องที่บ้านน้องชายนะคะอูดิตเซอร์วิสเขามีลูกน้องทำงานนะคะ เขาจะลงมาช่วยค่ะ แล้วก็เอาช่างนะคะ มาแกะพวกราวพวกอะไรออกนะคะ อันนี้มันเป็นผ้าที่เรายังห้อยทับไว้อยู่ ก็ยังไม่เห็นเท่าไหร่นะคะ แต่เราต้องแกะเอานะคะ อย่างพวกเป็นเหล็กพวกเนี้ย พวกมันเป็นอุปกรณ์ที่เราต้องใช้ทั้งหมดนะคะ พวกไม้เพราะว่าคุยกันแล้วทุกอย่างอุปกรณ์เราเราสามารถเอาออกได้หมด พวกเหล็กเนี่ยนะคะ พวกเหล็กพวกนี้เราก็เอาได้เหล็กด้านบนนี่เราก็เอาได้ นะคะ เพราะว่าคนมาอยู่ใหม่ ไม่ได้ขายเสื้อผ้า จะขายมะหมี่เอารถมาตั้งเลยนะคะ พวกนี้นะพวกจากโค้งอะไรก็ต้องยกกลับวันนี้เตรียมอุปกรณ์มานะคะตะกร้าศาสตร์ อันนี้กระเป๋าเดินทางนี้ อ่าท่านคงแปลกใจว่าวรดาเอามาทำอะไรนะคะวรดาจะเอามาใส่ของ ของดีของศักดิ์สิทธิ์ของสูงนะคะ กระเป๋าเดินทางนี้นะคะ จะมาใส่รูปหลวงปู่ลุงแล้วก็ป้ายนี่นะคะ ป้ายทุกอย่างแล้วก็ป้ายเนี่ย ที่เป็นสิริมงคลของวรดาผ้าคามอย่างนี้เราก็จะใส่อย่างดีกลัวแตกกลัวหัก วรดาจะไม่ใส่มั่วๆนะคะจะใส่ไว้ให้เป็นส่วนอันนี้นะคะอันนี้ก็เป็นพวกเสื้อผ้าแล้วก็อันนี้ไม่ถอดออกนะคะอย่างป้ายอย่างเงี้ยเราก็จะเอาหมดนะคะป้ายอย่างเงี้ยเราก็จะปลดปลดไปหมดนะคะ สินค้าของเราพวกนี้เราถึงจะเก็บเข้ากล่องเข้าถุงนะคะ พวกนี้เกียร์บองวรดาก็ยังมีขายนะคะยังมีขายท่านใดที่อยากซื้อโทรตามเบอร์เลยนะคะ เพราะสินค้าทุกอย่างเรามีขายนะคะพวกกระเป๋ากระเป๋านี้ เราก็ยังมีเหมือนเดิมนะคะ พวกกระเป๋าพวกนี้ใช่ไหมคะเราก็มีนะคะนะคะพวกกระเป๋านะคะเราจะเอาไปบ้าน นะคะพวกผ้านะคะผ้าพันคอผ้าคลุมไหล่นะคะพวกนี้เรายังมีเราก็จะเอาไปบ้านนะคะ ทุกอย่างเราจะเอาไปนะคะพวกนี้ พวก หุ่นพวกนี้นะคะ พวกหุ่นพวกนี้เราก็จะเก็บไป จะเอาเงินไปเลยเอ้ย พรุ่งนี้ท่านพี่ไม่เจอน้องนะ ก็เก็บของวันนี้ไง
ใช่ไหม
ของวันนี้
ขอให้ทำขายเราก็เป็นไลฟ์สดนั่นนี่แหละเนาะขอให้นั่นล่ะ
จ้าสาธุขอบคุณเอ้ยจ้า จ้า จ้าสาธุ ก็ลงมาเหมือนเดิมนั่นแหละมาซื้อของซื้ออะไรไปขายเหมือนเดิมแล้วจะทิ้งไหนได้ล่ะ <laughs> อืม ค่ะอันนี้มาตลาดก็ดีอย่างนี้ค่ะมีคนเอาของกินของอะไรมาส่งถึงที่ ถ้าอยู่บ้านเราก็ต้องช่วยเหลือตัวเองเนาะพี่สาวคนนี้ก็มาส่งตลอดน้ำเต้าหู้นะคะน้ำเต้าหู้ของเขาอร่อยของ ทำเองประจำจังหวัดสกลนครงานไหนงานไหนต้องสั่งนะคะขายดีมากนะคะ อันนี้เราก็มาพาท่านชมภายในร้านแบบที่ว่าเดี๋ยวเราจะไม่เห็น แบบนี้นะคะนี่ รูปเสื้อผ้าเราเดี๋ยวอาจจะไปเห็นแบบรูปภาพใหม่แต่ยังอยู่กับบรดานะคะแล้วเราก็จะมา ดูนี่นะคะนี่อันนี้คือภายคนนี้แหละค่ะที่มามีที่จะมาเซ้งร้านบรดาตรงนี้นะคะวันนี้โล่งนะคะ เพื่อนบ้านของบรดานี่นะคะก็ขายนี่นะคะ เพื่อนบ้านอันนี้ก็ขายปลานะคะขายปลาเพื่อนบ้านที่ดีนะคะ เพื่อนบ้านทั้งหมดนี่เป็นเพื่อนบ้านที่ดีเวลาวรดาไปห้องน้ำไปห้องน้ำหรือคะก็ก็จะมีคนดูหลานให้ ช่วยกันอย่างถ้าเขาไม่อยู่เนาะวรดาไปอย่างเงี้ยวรดา เขาไม่อยู่เขาไปวรดาก็เดินไปขายของให้เพราะข้างหน้าจะขายลูกชิ้นขายปลานะคะเราก็ดูช่วยกันนะคะอยู่นี้ก็อยู่ในกลุ่มช่วงกลางระหว่างคนไทยนะคะคนไทยด้วยกันก็ดูแลกันไปเป็นชาวบ้าน ทุกคนที่อยู่ที่นี่แถววรดาเป็นชาวบ้านมาจากบ้านนอกเลยนะคะ บางคนมาเข้ามาสามสิบกิโลบางคนเข้ามายี่สิบกิโลนะคะแต่ทุกคนก็สู้เพราะว่ามันเป็นอาชีพเนาะเข้ามาอยู่ในตลาดผู้คนมันมากมายแต่ แต่ทางนี้เขาก็มีตลาดนัดค่ะเขาก็จะไปลงตลาดนัดด้วยแต่วรดาไม่ไปค่ะเพราะว่าวรดาไม่มีไม่มีผู้นำนำพาไปเนาะอย่างแฟนก็ไม่มีอย่างเงี้ยลูกก็ทำงาน ไปไหนเราต้องใช้ผู้ชายอุปกรณ์ทั้งหมดนะคะ เราต้องใช้อันนี้ก็ถือว่าสะดวกสบายที่เรา ลงมาตลาดนะลูกก็ไม่ต้องมาอะไรมากมายกับเราแล้วก็อยู่บ้านก็คิดว่าเราจะทำคนเดียวเพราะว่าเราเราจะไป ไปคิดว่าลูกจะมาช่วยเราน่ะก็ยากเพราะว่าทุกคนมีหน้าที่การงานบางทีเลิกงานแล้วก็ประชุมกินเลี้ยงกับหัวหน้าอะไรนะคะก็มีงานของแต่ละบุคคลไม่เหมือนกันอย่างลูกสาวคนโตก็เป็นคุณครูนะคะคุณครูก็ต้องมีงานพิเศษมีงานนอกเวลาอะไรประมาณนี้ก็ลูกสองคนแล้วก็อย่างอีกคนหนึ่งคนที่สองก็น้องน้องบู้นะคะชื่อบู้อยู่กรุงเทพก็ได้แฟนเป็นคุณครูคุณครูรับราชการอยู่จังหวัดตากนะคะตากทาง ตากทางเชียงใหม่นะคะไปบรรจุอยู่นู่น แล้วถ้าถ้าเพิ่งบรรจุนะคะถ้าครบแล้วก็คงจะย้าย ไม่รู้แหละจะย้ายไปไหนเรายังไม่รู้เนาะว่าจะได้ย้ายแต่แน่ๆก็คือไม่เข้ากรุงเทพ จะกลับมาทางอีสานหรือไปที่อื่นนะคะเราก็ยังไม่รู้เนาะแต่ลูกสาวก็รอแฟนยังทำงานอยู่กรุงเทพนะคะอยู่กับ ญาติค่ะและน้องหยินนะคะน้องหยินนี่คือลูกสาวของแม่สวยค่ะลูกสาวแม่สวยคือชื่อน้องหยินนี่คือลูก ลูกของวรดาก็ไปอยู่ด้วยกันหลายปีแล้วนะคะตอนนี้ก็คือน้องอองฟองก็เข้าไปอยู่กับป้าบู้รวมกับป้าหยินด้วยในบ้านป้าหยินนั่นแหละ นะคะอยู่เกื้อกูลดูแลเขามีธุรกิจแบบทำร้านอาหารนะคะ หลายอย่างค่ะวรดาก็ไล่ไม่ถึงหรอกเพราะธุรกิจของแต่ละคนไม่เหมือนกันเนาะก็ดีลูกหลานก็เกื้อกูลกันดีวรดาก็ขอบคุณที่เกิดมาแล้วมีแต่กัลยาณมิตรที่ดีญาติพี่น้องก็ มีครอบครัวแต่ละคนบางคนก็มีปัญหาบ้านบางคนก็ไม่มีปัญหาแต่คนเราทุกคนในโลกใบนี้มีปัญหาหมดค่ะจะมากหรือน้อยจะออกสื่อให้คนรู้หรือไม่รู้ออกสื่อกัน อีกเรื่องหนึ่ง แต่บางคนก็ชอบดราม่าเอาออกสื่อแต่วรดาไม่ค่อยไม่ค่อยเอาเรื่องดราม่าอย่างเช่นวรดาเนี่ยพูดตรงๆเลยนะคะ วรดามีแฟนฝรั่งมาแปดปี แต่ตอนนี้แฟนของวรดาป่วยค่ะ ป่วยไม่สามารถจะขึ้นเครื่องบินได้ก็ไม่ได้มาหาวรดาสองปีแล้วการส่งเงินส่งทองอะไรก็รู้สึกจะล่าช้าเนาะเขาป่วยแล้วก็ไม่เร่งรัดแต่คงคิดว่ามันเป็นอนาคตไม่แน่นอนเนาะ ไม่แน่นอนคนเราถ้าจะใช่คู่แท้ที่มาดำรงชีวิตด้วยกันก็ใช่ถ้าไม่ใช่มันก็ต้องเลิกลากันไป อย่างแฟนวรดาเสียได้สามสี่ปีวรดาแต่งงานใหม่รอบแรกนะคะแต่งกับคนไทยอายุต่างวรดาสิบสองปี แต่ว่าดีมากค่ะเขาเป็นคนดีแต่ คติไม่ตรงกันค่ะเขาคิดแบบหนึ่งวรดาคิดอีกแบบหนึ่งอยู่ด้วยกันได้สามปีไม่เคยทะเลาะกันค่ะทุกวันนี้ก็ยังคบกันเป็นเพื่อนแล้วก็เขาก็เป็นผู้รับเหมาอย่างมาจะมาแกะร้านตอนเย็นเขาก็มาช่วยค่ะแต่ช่วยวรดาไม่เคยใช้คนฟรีจ้างค่ะเราต้องจ้างเขาเราถึงไม่เป็นหนี้บุญคุณก็คบกันแล้วก็เลิกเลิกกันวรดาไม่ได้ทะเลาะกันแค่ แค่บอกว่ากลับมาไปอยู่กับลูกนะ อ่าลูก ไม่ค่อยแบบแฮปปี้เท่าไหร่ในเรื่องครอบครัวของเขาก็กลับมาอันนี้คือเหตุผลที่เราอ้างอิงแค่นั้นก็แต่งขันห้าลากราบลาเลยนะคะวรดาก็ไม่ไปอีกเลย ผู้ชายเขาก็ตามแต่ทุกอย่างเคล็ดลับของวรดาคือ ไม่โต้แย้งไม่ตบโต้ ไม่โต้แย้งไม่ตอบโต้เขาจะตามก็เรื่องของเขาเราไม่ไปสักอย่างเหมือนโบราณบอกว่าตบมือข้างเดียวไม่ดังอันนี้คือเคล็ดลับของวรดาจะไม่ต่อปากต่อคำกับคนที่เราไม่ใช่นิ่งเฉยเรียกว่าน้ำนิ่งปลาตายวรดาจะเป็นคนที่แบบดูมอง เหมือนเป็นคนกินคนเที่ยวคนเล่น ไม่ค่ะวรดาไม่ได้กินไม่ได้เที่ยวไม่ได้เล่นบุหรี่ก็ไม่สูบ แอลกอฮอล์ก็ไม่กินกินก็กินน้ำอุ่นเป็นหลัก แล้วก็เน้นอยู่กับครอบครัวอันนี้คือตัวจริงวรดาแต่บางคนอาจจะมองวรดาแบบ แบบอะไรล่ะเรียกว่า ไม่ทะลุอ่ะเหมือนแต่งตัววรดาก็แต่งออกซิ่งๆอย่างเสื้อผ้าเห็นไหมคะก็ใส่ว้าวๆแวมแวม แต่ไม่วรดาเป็นคนที่แบบ ไม่ยุ่งเกี่ยวกับคนภายนอกนะคะอย่างผู้ชายอย่างอะไรนี่ไม่ ก็จะอยู่กับครอบครัวแบบนี้นะคะ วันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายเนาะวรดาก็ใจเสีย ใจหาย เพราะว่าเราอยู่ตรงนี้มานาน ก็ คิดอีกแบบหนึ่งก็คือว่าคนเราเมื่อถึงเวลาเนาะ อะไรจะเกิดก็เกิด อย่างแฟนวรดาที่เสียไปก็ปัวรักษากันจนหมดเนื้อหมดตัวก็ถึงเวลาเขาก็เสียค่ะคนเรามันเป็นไปตาม อายุของเขาแล้วก็เป็นไปตามบุญวาสนาแต่ละคนเนาะ วันนี้วรดาก็จะมาลงคลิปแจ้งพ่อแม่พี่น้องถ้าท่านต้องการอะไรทักทายไปได้เหมือนเดิมนะคะวรดาก็กราบขอบพระคุณทุกท่านที่เมตตาวรดานะคะขอบคุณทุก